สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่แถวแถวสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็คือที่แรกก็ว่าจะไม่ได้มา <laughs> แต่ว่าขับเล่นๆขับดูอะไรมาเรื่อยๆนะก็เลยบอกเอ้า ถึงสะพานข้ามแม่น้ำแควแล้ว ก็เลยเลี้ยวเข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู ไปเดินดูสิ บุรคนเยอะด้วยนะวันนี้ อ๋อรถไฟรถไฟ อุ้ยขายของเต็มเลยอ่ะ
ไม้พอใช่ไหม
นี่รถไฟรถไฟมาถึงมาเจอรถไฟพอดีเลย อ่า คือเขารอ ให้คน หลบรถไฟ รถไฟออกแล้ว อันนี้เป็นขบวน รถ ท่องเที่ยวนะครับธนบุรีน้ำตกนะครับ เฮ้ยใช่ไหมน่าจะใช่นะเพราะว่า เนี่ยมีแต่แบบนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย ธนบุรีน้ำตก <laughs> น้อง น้องบายบายครับน้องบายบายบอกว่าตั้งใจบายบายมาก นี่นะครับ โอ้ขบวนยาวอยู่นะเนี่ย อ๋อ โอ้ยาวมาก ยาวมาก เป็นขบวนท่องเที่ยวนั่นเอง ไป หมดแล้ว เอ๊ะ อาจจะเป็นขบวนแบบปกติอย่างนี้แล้วเนาะ ธนบุรีน้ำตก ไป ข้าม ข้ามไปดูด้านนี้ กาแฟ ร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆนานาร้านขายของอะไรเงี้ยนะครับ โอ้นี่คนก็จะอยู่ตรง กระเป๋าน้อยตรงนี้ <laughs> เนี่ยร้านขายของ ไปเดี๋ยวเดินเดินไปดูที่ สะพานเดียว สะพานข้ามแม่น้ำแคว ไปเดินเที่ยวได้ อ๋อ เขาบอกว่าห้ามนำจักรยาน หรือว่าจักรยานยนต์เข้ามาขี่ในทางรถไฟ ถ้าเกิดปัญหาจะไม่รับผิดชอบ มันก็ต้องมีป้ายบอกก่อนนะเนาะ คนไทยเท่ากับอิสระ คือคนไทยเท่ากับอิสระ อิสระที่แบบว่าทำอะไรตามใจฉันอย่างเงี้ย ต้องมีป้ายห้ามก่อนเนาะ ไม่งั้นน่ะ แสดงว่าต้องมีคนเอามาเลยเขาถึงติดป้ายห้ามไว้ก่อนหน้า นี่ เราต้องเดิน ไป ประวัติก็ ยังไงประวัติก็ไปอ่านในอินเทอร์เน็ตเอานะทุกคน อุ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วยอ่ะ มีแพร้านอาหาร
And also with the background with the temple.
มีแบบโซนร้านอาหารด้วย เดินไปยาวๆยาวๆ เดี๋ยวเราเดินมาตรงกลาง มีเจ้าหน้าที่เขาก็มาดูแลอยู่ เจ้าหน้าที่ผู้หญิง ไป โอ้ นี่มีวัดสาธุ มาอยู่ตรงกลางนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้สิ เนี่ยเวลาที่รถไฟมาเขาก็จะมาหลบกันอยู่ตรงนี้แหละ ฟืดนี่ บรรยากาศนะครับ เราเคยมานอนแพ น่าจะยาวไปทางนู้นน่ะ นั่งแพไปแล้วก็แบบไปถึงที่พัก ไปทางนี้ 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 มาดูด้านนี้ โอ้ ด้านนี้น้ำไหลแรงอยู่นะเนี่ย ดูดิ ดูดิ เป็นแบบน้ำวนน่ะ เนี่ย เห็นนะ น้ำนกเต็มเลย สะพานนี้มันก็มีประวัติศาสตร์เนาะ ยาวยาวไกล น่าจะประมาณนี้แหละทุกคน เรา ไม่ มันได้ประมาณนี้แหละ มันเหมือนกัน สองฝั่ง ไม่ต้องเดินไปจนสุดก็ได้มั้ง เดินยาวๆไปตรงนี้กัน ขอเดินแบบ เดินดูบรรยากาศ <laughs> คือแดดร้อนมาก ใครมาก็คือให้เตรียมร่มเตรียมอุปกรณ์กันแดดมาดีๆหน่อยนะ แดดเผา แล้วก็มันจะมีแบบนอกจากว่าตรงนี้แล้วอ่ะมันก็จะมีอีกที่หนึ่งคือเป็นช่องเขาขาดนะครับช่องเขาขาดอันก็มีประวัติศาสตร์ที่แบบ เยอะเอาเข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตเนาะ <laughs> คือบอกว่าจะให้มาเล่าเยอะก็ จำไม่ได้ทั้งหมดอะ แต่ก็คือคร่าวๆอยู่ ครับ ไป เดี๋ยวเดินนอกจากว่าจะมีตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะแบบเดินเข้าไปด้านในไปดูมันจะมีโซนร้านขายของฝากของกินอะไรต่างๆนานานะครับ โอ้ ลูกระเบิด <laughs> ลูกระเบิดใหญ่เชียวนี้ ร้านอาหาร มีของกินมีกาแฟมีอะไรเต็มเลย ร้านขายของยาวไปถึงตรงนู้น ร้อนมาก เผามาก เนี่ย มาทันแบบ รถไฟพอดี โอเค เดี๋ยวย้อนกลับไปทางนี้ เนี่ยก็นี่เยอะแยะเยอะแยะ เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้เพราะว่าเราจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างใน ไปซื้อ ตอนนี้ 11 โมงเช้า 11 โมงคือแดดขนาดนี้ ขนาด 11 โมงยังแดดขนาดนี้เลย
พี่ไม่ได้จะซื้อหลานน่ะเหรอ
โอ้โหนี่เป็นแบบโซนของฝากนะ ก็จะค่อยแบบ เดี๋ยวค่อยกินกาแฟเดี๋ยวไป เรา จะขับออกไปแล้วก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวไปนู่นนั่นนี่เสร็จปุ๊บก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ร้านของฝาก โอ้มันเป็นแบบ พลอย เพชรพลอยของ เมืองกาญนะ เต็มเลย ของฝากของ ร้านของฝาก โอ้ พลอย พลอยแท้นะครับ หินมงคลหยกพลอยอะไรเงี้ยเต็มเลยเนี่ยเยอะมาก จิวเวลรี่ ประมาณนี้แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นแบบ ร้านอาหารเป็นร้านของกิน เครื่องประดับเราจะไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่ มันจะมีช่วงที่แบบว่า ช่วงเห่อก็คือใส่จังเลยแบบซื้อใส่แล้วก็เก็บ แล้วก็ช่วงไม่เห่อก็คือเนี่ยไม่ใส่อะไรรำคาญบางทีแบบ รำคาญมีคนที่รำคาญ ก็เลยบอกว่าใส่อย่างเดียวคือนาฬิกาไว้ดูในเวลาอย่างเดียว เครื่องประดับอย่างอื่นก็ไม่ค่อยได้ใส่แล้วนะครับเนี่ยแบบเยอะมากเลยเนี่ยเป็นร้านตู้เต็มเลยยาวไปถึงนู้น อ๋อด้านในมีของกิน นอกจากว่าจะมี เพชรพลอย ต่างๆนานาแล้วหินมงคลแล้วนี่ตรงนี้มีร้านข้าวขาหมูมีร้านอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยนะครับนิดหน่อยนะอยู่ตรงนี้ ด้านนี้ก็จะมีแบบว่าร้านข้าวนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับการพามาเดินเล่นเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันแล้วก็เอารถไปคืนแล้วก็ไปบขส.แล้ว